สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Lies of P นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมตระกูล Soul นั่นเองนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับพินอคคิโอเกี่ยวกับการโกหกบทสนทนาการโกหกต่างๆมีผลต่อเนื้อเรื่องในตัวเกมแล้วก็การเอาชีวิตรอดภายในตัวเกมด้วยนั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศเกม PC เกมนี้กันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมนะมันจะออกโทนแบบมืดมนมืดมนสิ้นหวังหรืออะไรแบบนี้หน่อยนะครับการต่อสู้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเหมือนตระกูลพวกเกม Dark Soul หรืออะไรแบบนี้นะครับการเคลื่อนไหวของตัวละครเวลาที่เราโดนโจมตีครับเริ่มจะลดค่อนข้างเยอะนะถ้าเราหลบไม่พ้นนะเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ว่าก็มีพวกการป้องกันต่างๆนะเนี่ยกันได้นะเห็นปะเราโดนตีทีนึงนะครับ HP ลดไปค่อนข้างเยอะนะ นี่ อย่าให้โดนตีแล้วกันท่านผู้ชมครับโดนตีนี่แบบบอกเลยว่าเลือดกระจายนะ HP กระจายนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะว่าจะเล่นได้ถึงสักแค่ไหนนะครับตัวนี้เป็นเกม PC นะครับ แล้วก็สามารถวิ่งเร็วได้นะครับปุ่มวิ่งกับปุ่มในส่วนของตัว dash มันจะเป็นปุ่มเดียวกันเนาะก็คือใช้ตัว Space Bar นะแต่ Space Bar ค้างนะครับจะเป็นการวิ่งเร็วแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆไฟทีละตัวนะเพราะว่า ไอเกมตระกูลเนี้ย มันต้องทีละตัวนะผู้ชมเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน นี่แน่เรียบร้อยไปครับผม เดี๋ยวลืมปุ่มลืมปุ่มลืมปุ่ม ลืมปุ่มเมื่อกี้ลืมปุ่มเฉยเลยนะครับจะกดกันไง <laughs> แต่ลืมปุ่มยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แล้วก็เก็บตัวนี้ด้วยนะครับโอเค น่าจะหมดแล้วแหละเฮ้ยเหลือตรงนี้นิดนึงเก็บของ เพิ่ม โดยรวมยังไม่ได้เจอบอสมันก็ยังไม่ยากนะผู้ชมครับแต่แนวเนี้ยต้องไปเจอบอสนะ ในห้องพวกนี้ มีพวก monster หรือเปล่า เราเข้ามาดูกัน โอ้ยท่านผู้ชม โอ้ my god อะไรกันวะเนี่ย โหดจังเลยลูกพี่โหสอยมาตั้งแต่ข้างบนเลยไอ้นี่จะจิ้มผม <laughs> เฮ้ย นิดเดียวนิดเดียว ธีมเกมเนี้ยมันออกโทนแบบมืดจ๋าๆเลยนะมืดมนแบบสุดๆนะผู้ชมครับ นี่ดูตัวละครเราดิ โอเคชุดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ นี่ตัวนี้ยังเป็นแค่ตัวเวอร์ชัน demo ของค่ายเกมเขานะครับ นี่นี่นี่ ไม่ต้องรอให้หันมานะ บอกเลยบอกเลยไม่ต้องรอให้เขาหันมา อันนั้นบอสแน่เลยท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้ยโดนแล้ว ยืนดูอะไรไม่ได้เลยยืนดูอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน นี่ เอ้ย นิดเดียวนิดเดียว <laughs> เกือบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะกันเราก็ลืมนะ โอเคโอเค อ่ะเก็บของกัน มีไอเทมอะไรให้เราเก็บบ้างนี่ครับ เราต้องลงไปสู้กับบอสหรือเปล่า คงไม่ใช่ตัวธนูอีกนะ กิ้งกิ้งไปก่อน กิ้งกิ้งไปก่อน หวดหวด โอ้โห นี่นิดเดียวนิดเดียว <laughs> กันได้นิดหน่อยก็เอาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว หวดก่อนได้เปรียบครับหวดก่อนได้เปรียบ หวดก่อนได้เปรียบ โอเค โห HP แม่งไปโคตรเยอะเลย โหแล้วถ้าสู้กับบอสมันจะรอดไหมเนี่ย แค่นี้ HP ก็แบบไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ เอาแล้วท่านผู้ชมครับ ลงไปสู้กับบอสเหรอ ใช่หรือเปล่าเอ่ย เหมือนจะใช่เลย Oh my god เราจะไหวไหมเนี่ย นู่นครับบอสอยู่นู่นบอสอยู่นู่น เราต้องกะจังหวะหลบกะจังหวะโจมตีดีๆด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจนะครับ หลบไปก่อน ไอเกมแนวตระกูลโซนะครับต้องจับจังหวะเวลาที่บอสโจมตีดีๆนะครับว่ามันโจมตีกี่ทีกันแน่นะผมก็จับจังหวะไม่ค่อยเก่งครับ เหมือนจะตีแค่ทีเดียวมั้ง เนี่ยเหมือนจะตีแค่ทีเดียวแล้วก็สามารถหลบได้ โดยประมาณ เอามันมี2ด้วยนะ เรียบร้อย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  Oh my god Oh my god เดี๋ยวเพิ่ม HP ก่อน ใจเย็นลูกพี่มันจะมีจังหวะที่มันโจมตี2ด้วยนะ เนี่ยอันนี้มันน่าจะหวด2ป่ะ นี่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  เข้ามาเข้ามา โอ้โหวิ่งไม่พ้น โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อีกสักหน่อยนึง ยังกะจังหวะไม่เก่งเลย นะเข้ามา นี่ครับ หลบไปครับผม โอ้โห เดี๋ยวมันมาแนะนำโจมตีอะไรตอนนี้ <laughs> มันแนะนำด้านซ้ายบนนะครับเกี่ยวกับการโจมตีนะเราจะพยายามกดคลิกขวาค้างและชาร์จโจมตีแต่ว่า <laughs> โดนเต็มๆนี่ เกือบโดนเลยตัวนี้เกือบโดนเลยลูกพี่เกือบโดนเลยเห็นไหมเกือบโดนเลย โอ้โหลูกพี่ ทีนี้เรามาสู้กับบอสกันนะครับผมสำหรับตัว HP เราประมาณ3หลอดนะครับมี HP เติม3หลอด โอเค อันนี้เมื่อกี้ของเราเมื่อกี้นะครับ มา เจอกันใน เฮ้ยหลบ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 นิดเดียวนิดเดียว โหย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  เดี๋ยววิ่งก่อนดิออกมาก่อน มุมกล้องมันไม่ได้อ่ะ ถอยก่อนถอยก่อน ไม่ต้องกะจังหวะอะไรแล้วนะบวกอย่างเดียวเลย โอเค ใช้ HP ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้โหเราแบบมันไม่โดนปะทะพอดีนะ มันโดนแบบไอ้เนี่ย จริงๆตรงนี้เราน่าจะจัดการได้นะผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น นี่มันไม่ perfect อะไม่แบบปะทะกันตรงๆอะแบบเมื่อกี้นะ กดยากเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โหโดนอัดหน้าสั่นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน ผมว่าน่าจะแพ้เหมือนเดิมแหละคิดดูดิ ไม่น่ารอดนะครับ โอเค โอ้โหโดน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  ทำอะไรของผมวะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยบวกตรงๆไปเลย เรียบร้อยครับประมาณวันนี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ